เมื่อเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวที่มีผลผลิตเข้ามาเยอะๆครับพี่น้องครับนี่แหละครับราคาก็จะเริ่มลดลงนะครับข้าวและชาวนานะครับก็กลายเป็นประเด็นร้อนนะครับถกเถียงกันตลอดครับทุกปีนะครับพอมีผลผลิตที่เยอะนะครับราคาข้าวเปลือกก็จะลดลงทุกปี
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบกับช่องBanBan OnTour นะครับมาพูดคุย สถานการณ์ข้าวเปลือกสดนะครับกข15นะครับมะลิเบาครับพี่น้องครับจากการเปิดรับซื้อนะครับ ของโรงสีนะครับมา1สัปดาห์แล้วพี่น้องครับวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่24ตุลาคม2567ครับพี่น้องครับ โรงสีนะครับได้เปิดรับซื้อนะครับทยอยกันเปิดแล้วครับโรงสีขนาดใหญ่เปิดขึ้นมานะครับ ราคาย่อมลดลงครับพี่น้องครับก่อนหน้านี้นะครับโรงสีขนาดกลางขนาดเล็กเปิดราคารับซื้อราคาข้าวเปลือกนะครับราคาที่สูงครับเปิดมากิโลกรัมละ13บาทนะครับ12บาทนะครับแต่พอวันนี้นะครับโรงสีขนาดใหญ่นะครับก็ ทยอยเปิดรับซื้อแล้วนะครับราคาทำให้ราคาข้าวเปลือกนะครับลดลงเป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นนกลไกทางตลาดอยู่แล้วนะครับราคาข้าวเปลือกนะครับ ปรับลดลงเป็นประจำทุกปีครับพี่น้องครับกลไกการตลาดซื้อขายนะครับผู้ซื้อต้องการซื้อถูกเพื่อไปขายต่อง่ายมีกำไรผู้ขายต้องการราคาที่สูงขึ้นครับพี่น้องครับก็เป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับข้อมูลการรับซื้อราคาข้าวเปลือกสดนะครับตามข้อมูลกลางของสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับก็กำหนดราคารับซื้อนะครับกิโลกรัมละ12บาทถึง12บาท50ตังค์ครับพี่น้องครับการปรับลดราคาวันนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับที่จังหวัดอุบลนะครับซึ่งจังหวัดอุบลนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับปลูกข้าวกข15นะครับมะลิโดนะครับเบาเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากนะครับมันโรงสีที่เปิดก่อนนะครับโรงสีขนาดกลางนะครับโรงสีขนาดเล็กนะครับการที่จะเปิดรับซื้อก่อนนะครับเขาจะกำหนดราคาที่สูงกว่านะครับพอโรงสีนะครับขนาดใหญ่เปิดขึ้นมานะครับโรงสีขนาดเล็กขนาดกลางก็จะปรับลดตามโรงสีขนาดใหญ่ครับพี่น้องครับราคาข้าวเปลือกสดนะครับก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับพี่น้องครับช่วงนี้นะครับ ราคาข้าวเปลือกสดทางจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ครับวันนี้นะครับอยู่ที่ราคา12บาทถึง12บาท50ครับแล้วแต่โรงสีที่กำหนดรับซื้อครับช่วงนี้พอพี่น้องเก็บเกี่ยวเป็นจำนวนมากครับข้าวทยอยออกมาเยอะนะครับราคาข้าวเปลือกก็ลงนะครับเป็นปกติทุกปีครับพี่น้องครับเรื่องปัญหาราคาข้าวเปลือกนะครับ โรงสีขนาดใหญ่ทยอยเปิดไม่กี่โรงครับพี่น้องครับราคาข้าวเปลือกปรับลดลงนะครับถ้าสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับโรงสีขนาดใหญ่เปิดทุกโรงนะครับราคาข้าวเปลือกจะอยู่ที่เท่าไหร่ต้องติดตามกันอีกครับพี่น้องครับราคาข้าวเปลือกหอมมะลิ105นะครับยังไม่มีกำหนดราคามานะครับมาดูราคาข้าวเปลือกแห้งกันก่อนครับพี่น้องครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลิแห้งกันบ้างครับก็วันนี้ครับก็ขยับลดลงเช่นกันครับพี่น้องครับที่ท่าข้าวขนาดใหญ่เชียงภาคอีสานบ้านเรานะครับท่าข้าวธกส.อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับรับซื้อตันละ 16,800 บาทต่อตันโรงสีราศีพาณิชย์ศรีสะเกษอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 16,700 บาทต่อตันโรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 17,416 บาทต่อตัน โรงสีกิจทวียโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 15,600 บาทต่อตัน โรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 17,500 บาทต่อตัน โรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 16,400 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับพันสุพรรณบุรีนะครับความชื้นที่ 15% ครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับโรงสีไฟโชครุ่งเรืองนะครับรับซื้อตันละ 11,400 บาทต่อตันครับวันนี้ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกสดนาปรังกันบ้างครับพี่น้องความชื้นที่ 25% ครับพี่น้องครับวันนี้ก็ลดลงเช่นกันครับพี่น้องครับจังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ 9,400 บาทถึง 10,400 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ 9,800 บาทถึง 10,400 บาทต่อตัน จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ 9,600 บาทถึง 10,000 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ 9,500 บาทถึง 9,600 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 1,150 บาทถึง 1,350 บาทต่อตัน จังหวัดสุโขทัยรับซื้อตันละ 9,300 บาทถึง 9,800 บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ 9,800 บาทถึง 10,000 บาทต่อตัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยารับซื้อตันละ 9,500 บาทถึง 9,600 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 8,400 บาทถึง 11,000 บาทต่อตัน จังหวัดอุทัยธานีรับซื้อตันละ 9,700 บาทถึง 10,000 บาทต่อตัน จังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ 10,000 บาทถึง 1,200 บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 9,300 บาทถึง 1,400 บาทต่อตัน จังหวัดปราจีนบุรีรับซื้อตันละ 10,000 บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 9,600 บาทถึง 10,000 บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 10,000 บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 9,300 บาทถึง 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ 9,600 บาทถึง 10,000 บาทต่อตัน จังหวัดอ่างทองรับซื้อตันละ 9,200 บาทถึง 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 9,900 บาทถึง 10,100 บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 1,200 บาทถึง 1,300 บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ 9,700 บาทต่อตัน ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกของปทุมนาปรังกันต่อครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ปรับลดลงเช่นกันครับ จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 12,600 บาทถึง 13,100 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 14,100 บาทถึง 14,300 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 15,500 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 14,500 บาทถึง 14,700 บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 15,100 บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 15,500 บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 14,000 บาทต่อตัน มาดูราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาวนาปรังกันบ้างครับพี่น้องครับ จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 11,400 บาทถึง 11,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 13,500 บาทต่อตัน รายการสุดท้ายนะครับข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนาปรังครับ จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 11,600 บาทถึง 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 11,250 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกสดนะครับ พี่น้องครับต้องติดตามวันต่อวันครับพี่น้องครับ ราคาแกว่งไปแกว่งมานะครับ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับพี่น้องครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ